สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่ผู้ชายหลายคนอายุ 50 ขึ้นไปไม่อยากพูดถึง แต่มันสำคัญมากจริงๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังชีวิตไม่เหมือนเดิม เหนื่อยง่าย หรือมีปัญหาในชีวิตคู่ อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัย เพราะมีวิธีที่จะช่วยคุณได้จริงๆ และวันนี้ผมจะบอกให้ฟังว่า ของธรรมดาในครัวบ้านที่คุณมีอยู่แล้ว อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา ผมแพทย์หญิง นภัสสร รุ่งไพศาล ทำงานในสาขาระบบปัสสาวะและสุขภาพเพศมามากกว่า 25 ปีแล้ว ผมเจอผู้ชายมาหลายพันคนที่มีปัญหาแบบนี้ และสิ่งที่ผมจะบอกวันนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันมาจากประสบการณ์จริงในคลินิก มาจากผลลัพธ์ที่ผู้ป่วยของผมได้รับจริงๆ ก่อนอื่นผมอยากให้คุณลองนึกดูว่าปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นตอนอายุมากขึ้น มันไม่ได้มาจากการแก่เสมอไป แต่มาจากนิสัยไม่ดีที่สะสมมาตลอดหลายปี การกินไม่ดี นอนไม่พอ เครียดมาก ทำให้ร่างกายเราเหนื่อยล้า และเมื่อร่างกายเหนื่อย ฮอร์โมนก็ทำงานไม่ดี พลังชีวิตก็ลดลง ผมมีคนไข้คนหนึ่งชื่อสมชาย อายุ 62 ปี เป็นอาจารย์เกษียณจากกรุงเทพพจน์ เขามาหาผมด้วยปัญหาหลายอย่าง บอกว่าเหนื่อยตลอดเวลา ไม่มีพลัง ชีวิตคู่ก็มีปัญหา เขารู้สึกแย่มาก บางทีคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นไม่ได้แล้ว แต่หลังจากที่เราเริ่มใช้วิธีธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งยา ภายใน 3 เดือน สมชายบอกว่าเขารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป 10 ปี แล้วเขาทำอะไร นั่นแหละครับ 5 เคล็ดลับที่ผมจะบอกวันนี้ และถ้าคุณอายุมากกว่า 50 ขึ้นไป ผมอยากให้คุณกดไลค์ตอนนี้เลยนะครับ เพราะสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ เคล็ดลับแรกที่ผมอยากบอกคือ เรื่องของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหลายคนอาจเคยได้ยิน แต่ไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไรกับสุขภาพผู้ชาย และที่สำคัญไม่รู้ว่าต้องใช้อย่างไร ซึ่งนี่เป็นคำถามที่คนถามผมบ่อยมาก ผมขอเล่าก่อนว่า น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลมันดีอย่างไร มันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งเมื่อน้ำตาลในเลือดคงที่ พลังงานในร่างกายก็จะไม่ขึ้นลงแบบกระชาก คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยง่าย ไม่ง่วงหลังกินข้าว และที่สำคัญมันช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ซึ่งสำหรับผู้ชายแล้ว การไหลเวียนของเลือดนี่สำคัญมากในเรื่องชีวิตคู่ นอกจากนี้มันยังช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น โดยเฉพาะสังกะสีและวิตามิน B ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญมากสำหรับการผลิตฮอร์โมนเพศชาย ตอนนี้หลายคนคงสงสัยว่าแล้วต้องใช้อย่างไรล่ะ นี่ครับคำตอบที่ชัดเจน ผมขอบอกละเอียดตามที่หลายคนถามมา ให้คุณเอาน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลที่ไม่ผ่านการกรอง หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า หรือร้านอาหารเพื่อสุขภาพ 1 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำอุ่น 1 แก้ว ประมาณ 200 ถึง 250 มิลลิลิตร ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเปรี้ยวเกินไป ให้เติมน้ำผึ้ง1ช้อนชา ดื่มก่อนอาหารเช้า 15 ถึง 20 นาที ทำไมต้องก่อนอาหารเช้า เพราะตอนนั้นกระเพาะคุณยังว่างเปล่า น้ำส้มสายชูจะเข้าไปทำงานได้ดีที่สุด มันจะช่วยเตรียมระบบย่อยอาหาร และเมื่อคุณกินอาหารเช้า ร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้น ถ้าคุณทานได้ให้ดื่มอีกครั้งก่อนอาหารเย็น ประมาณ 30 นาทีก่อนกิน มื้อเย็นนี้ไม่บังคับนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกอย่างไร บางคนดื่มแค่มื้อเช้าก็ได้ผลดีแล้ว สิ่งที่ห้ามทำคือ อย่าดื่มน้ำส้มสายชูแบบเข้มข้น โดยไม่ผสมน้ำ เพราะมันเปรี้ยวมาก จะทำร้ายกระเพาะและฟันคุณได้ ต้องผสมน้ำเสมอ และอย่าดื่มก่อนนอนโดยตรง เพราะอาจทำให้กรดไหลย้อน คนที่ไม่ควรใช้วิธีนี้คือ ถ้าคุณมีแผลในกระเพาะ โรคกรดไหลย้อนรุนแรง หรือกำลังกินยาบางชนิดที่เกี่ยวกับเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อน ผลลัพธ์จะเห็นเมื่อไหร่ โดยปกติภายใน 2-3 สัปดาห์ คุณจะรู้สึกว่าพลังงานดีขึ้น นอนหลับสบายขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น แต่ถ้าเป็นเรื่องชีวิตคู่ อาจต้องใช้เวลา 4 ถึง 6 สัปดาห์ เพราะร่างกายต้องปรับสมดุลฮอร์โมน และระบบไหลเวียนเลือดก่อน ลูกค้าของผมหลายคนบอกว่า หลังจากดื่มน้ำส้มสายชูแอปเปิลมา 1 เดือน เขารู้สึกว่าตื่นเช้ามาสดชื่นกว่าเดิม ไม่เหนื่อยง่าย และที่สำคัญความมั่นใจกลับมา เคล็ดลับที่ 2 คือการออกกำลังกายแบบเฉพาะเจาะจง ไม่ใช่แค่เดินหรือวิ่ง แต่เป็นการออกกำลังกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน หรือที่เรียกว่า กล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน หลายคนคิดว่าการออกกำลังกล้ามเนื้อบริเวณนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงที่คลอดลูกมา จริงๆ แล้วผู้ชายก็ต้องทำเหมือนกัน กล้ามเนื้อชุดนี้มันควบคุมการปัสสาวะ ควบคุมการแข็งตัว และความแข็งแรงในเวลามีเซ็กส์ การออกกำลังกล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานนั้นทำง่ายมาก ทำที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ วิธีทำคือให้คุณลองหดกล้ามเนื้อที่คุณใช้ตอนกลั้นปัสสาวะ รู้สึกได้ไหมครับ ว่ามันหดเข้าไปข้างใน อันนั้นแหละคือกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน ให้คุณหดกล้ามเนื้อนั้นค้างไว้ 5 วินาที แล้วคลายออก พัก 5 วินาที ทำแบบนี้ 10 ครั้ง พักหน่อย ทำอีก 10 ครั้งให้ได้ 3 เซตทำวันละ 3 รอบเช้ากลางวันเย็น ตอนแรกอาจรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันอ่อนแอ หดค้างไว้ไม่ได้ 5 วินาที ไม่เป็นไรครับ ให้เริ่มจาก 3 วินาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 5 วินาที เมื่อชำนาญแล้วให้เพิ่มเป็น 10 วินาที ข้อดีของการออกกำลังกล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานคือ คุณทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่มีใครรู้ ขับรถก็ทำได้ ดูทีวีก็ทำได้ ประชุมก็ทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปยิม ผมมีคนไข้คนหนึ่งชื่อวิชัย อายุ 58 ปี เป็นวิศวกรจากเชียงใหม่ เขามาหาผมด้วยอาการปัสสาวะบ่อย และมีปัญหาในเรื่องชีวิตคู่ ผมแนะนำให้เขาทำการออกกำลังกล้ามเนื้อชุดนี้ พร้อมกับปรับนิสัยอื่น ๆ หลังจาก 6 สัปดาห์ วิชัยกลับมาตรวจ เขาบอกว่าอาการดีขึ้นมาก ปัสสาวะไม่บ่อยแล้ว และที่สำคัญ เขารู้สึกว่าควบคุมได้ดีขึ้น มีความมั่นใจกลับมา เคล็ดลับที่ 3 คือการจัดการความเครียด ความเครียดนี่เป็นศัตรูตัวฉกาจของฮอร์โมนเพศชาย เวลาเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ฮอร์โมนตัวนี้จะไปกดการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักของผู้ชาย เวลาคอร์ติซอลสูงเรื่อยๆ เทสโทสเตอโรนก็จะต่ำลง ผลก็คือเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง อารมณ์แย่ ไม่อยากทำอะไร และแน่นอนมีปัญหาในชีวิตคู่ วิธีจัดการความเครียดที่ผมแนะนำคือ ทุกวันให้เอาเวลา 15 นาทีทำสมาธิหรือฝึกหายใจ นั่งในที่เงียบๆ หลับตา หายใจเข้าลึกๆ นับ 1 ถึง 4 กลั้นไว้ 2 วินาที แล้วหายใจออกช้าๆ นับ 1 ถึง 6 ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา 15 นาที อีกวิธีหนึ่งคือการเดินในสวนหรือธรรมชาติ ห่างจากมือถือ ห่างจากโซเชียล ให้สมองได้พักวันละ 30 นาทีถ้าทำได้ หรือถ้าคุณเป็นคนชอบเคลื่อนไหว ก็ให้ออกกำลังกายแบบเบาๆ เช่น โยคะ ไทเก๊ก หรือแม้แต่เต้นรำ สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดคอร์ติซอลและเพิ่มเอนดอร์ฟินทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องทำสม่ำเสมอ อย่าให้ความเครียดสะสม ถ้าคุณมีปัญหาอะไร พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ อย่าเก็บไว้ในใจ การปล่อยวางทางอารมณ์นี่สำคัญมากสำหรับสุขภาพโดยรวม เคล็ดลับที่ 4 คือการนอนหลับให้เพียงพอ และมีคุณภาพ หลายคนมองข้ามเรื่องนี้ แต่จริงๆ แล้วการนอนหลับนี่สำคัญมากสำหรับผู้ชาย ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันถูกผลิตขึ้นมากที่สุดตอนเรานอนหลับลึก โดยเฉพาะช่วง 2-3 โมงเช้า ถ้าคุณไม่ได้นอนหรือนอนไม่พอ ฮอร์โมนก็จะไม่ถูกผลิตเพียงพอ คนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืน จะมีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำกว่าคนที่นอน 7 ถึง 8 ชั่วโมง ถึง 10 ถึง 15%และถ้านอนไม่พอนานๆ ระดับฮอร์โมนก็จะยิ่งลดลงเรื่อยๆ ผมมีคนไข้หลายคนที่มาหาผมด้วย อาการเหนื่อยล้าไม่มีแรง พอถามลึกๆ ปรากฏว่านอนคืนละ 4-5 ชั่วโมง นอนดึก ตื่นเช้า นอนไม่สนิท ผมบอกให้เขาแก้ปัญหาการนอนก่อน ไม่ต้องกินยา แค่นอนให้เพียงพอ หลายคนบอกว่า แค่เพิ่มชั่วโมงการนอนจาก 5 เป็น 7-8 ชั่วโมง อาการดีขึ้นเยอะเลย วิธีปรับปรุงคุณภาพการนอนคือ นอนให้ตรงเวลา ห้องนอนต้องมืด เงียบ เย็นสบาย อย่าเล่นมือถือก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอ มันจะไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราง่วงนอน ถ้าหลับยากให้ดื่มชาสมุนไพร เช่น ชาคาโมไมล์หรือนมอุ่น ประมาณ 30 นาทีก่อนนอน อย่าดื่มกาแฟหรือชาที่มีคาเฟอีนหลัง 2 โมงเย็น และอย่าทานอาหารหนักก่อนนอน การนอนหลับดีๆ นี่ไม่ได้แค่ช่วยเรื่องฮอร์โมน แต่มันยังช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น สมองทำงานดีขึ้น ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน ผมเคยมีคนไข้บอกว่า หลังจากที่เขาเริ่มนอนให้เพียงพอ เขารู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลย ตื่นมาสดชื่น มีพลัง ทำงานได้ดี และที่สำคัญชีวิตคู่ดีขึ้นด้วย เพียงแค่เปลี่ยนนิสัยการนอนเท่านั้นเอง เคล็ดลับที่ 5 คือการกินอาหารที่เหมาะสม อาหารนี่สำคัญมากครับ มันเปรียบเหมือนเชื้อเพลิงของร่างกาย ถ้าเราใส่เชื้อเพลิงที่ไม่ดี เครื่องยนต์ก็ทำงานไม่ดี สำหรับผู้ชายมีสารอาหารบางตัวที่สำคัญมาก อย่างแรงคือสังกะสี สังกะสีมีบทบาทสำคัญในการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน หาได้จากอาหารทะเล โดยเฉพาะหอยนางรม เนื้อวัว เนื้อไก่ ถั่วต่างๆ เมล็ดฟักทอง สารอาหารตัวที่ 2 คือกรดไขมันโอเมก้า 3 ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และช่วยให้เลือดไหลเวียนดี หาได้จากปลาทะเล เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู หรือจะกินเสริมจากแคปซูลน้ำมันปลาก็ได้ สารอาหารตัวที่ 3 คือวิตามินดี หลายคนขาดวิตามินดีโดยไม่รู้ตัว วิตามินดีช่วยในการผลิตฮอร์โมนเพศ หาได้จากการตากแดด วันละ 15 ถึง 20 นาทีในตอนเช้า หรือกินอาหารที่มีวิตามินดี เช่น ไข่แดง นมเสริมวิตามิน ปลา สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือ น้ำตาล แป้งขาว ของทอด ของแปรรูป สิ่งเหล่านี้จะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง แล้วตกลง ทำให้คุณเหนื่อย และระยะยาวจะส่งผลต่อฮอร์โมน อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอด้วย วันละอย่างน้อย 2 ลิตรน้ำช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ผมมีคนไข้อีกคนชื่อประสิทธิ์ อายุ 65 ปีเขามาหาผมด้วยอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ตรวจเลือด แล้วพบว่าขาดสังกะสีและวิตามินดี ผมให้เขากินอาหารเสริม และปรับอาหารให้มีสารอาหารเหล่านี้มากขึ้น ภายใน 2 เดือน ประสิทธิ์บอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นมาก มีพลังกลับมา และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ตอนนี้คุณได้ยิน 5 เคล็ดลับแล้ว ผมอยากให้คุณคิดว่าคุณจะเริ่มทำเคล็ดลับไหนก่อน ลองคอมเมนต์บอกผมสิครับ ผมรู้ว่าการทำทั้งหมดพร้อมกันอาจดูเยอะไป เลยอยากให้คุณมีแผนที่ชัดเจน ผมจะบอกว่าควรทำอย่างไรในแต่ละสัปดาห์ สัปดาห์ที่ 1-2 ให้เริ่มจากการดื่มน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลทุกเช้าก่อนอาหาร และปรับเวลานอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมง แค่นี้ก่อน อย่าเพิ่งทำทุกอย่างให้ร่างกายปรับตัวก่อน สัปดาห์ที่ 3-4 เพิ่มการออกกำลังกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน วันละ 3 ครั้ง และเริ่มฝึกหายใจเพื่อจัดการความเครียด วันละ 15 นาที สัปดาห์ที่ 5-6 เพิ่มการปรับอาหาร เน้นสารอาหารที่ผมบอก ลดน้ำตาล ลดของทอด ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลังจาก 6 สัปดาห์ คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง พลังชีวิตจะกลับมา นอนหลับสบาย ตื่นมาสดชื่น อารมณ์ดีขึ้น และที่สำคัญ ความมั่นใจในตัวเองจะเพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ อย่าทำ 3 วันแล้วหยุด ต้องให้เวลากับร่างกาย ให้มันปรับสมดุลใหม่ ไม่มีทางลัดครับ แต่ถ้าคุณทำอย่างจริงจัง ผลลัพธ์จะตามมาแน่นอน หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าอายุ 70 หรือ 80 แล้ว ยังพอมีหวังไหม ผมบอกเลยครับว่ามี ผมมีคนไข้หลายคนอายุ 70 ถึง 80 ที่ทำตามแล้วยังได้ผลดี แน่นอน ผลลัพธ์อาจไม่เหมือนคนอายุ 50 ถึง 60 แต่มันยังช่วยได้ ยังทำให้มีพลังชีวิตที่ดีขึ้น ยังทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ แต่คือว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า คุณพร้อมที่จะดูแลตัวเองหรือเปล่า เพราะไม่มีใครจะดูแลคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง ผมทำงานด้านนี้มามากกว่า 25 ปี เห็นผู้ชายหลายพันคนที่มีปัญหา บางคนคิดว่าชีวิตจะไม่ดีอีกแล้ว คิดว่าแก่เกินแก่ แต่เมื่อพวกเขาลองทำตามที่ผมบอก ลองเปลี่ยนนิสัย ลองดูแลตัวเอง ผลลัพธ์มันเกินความคาดหมาย ไม่ใช่แค่เรื่องชีวิตคู่ แต่มันคือพลังชีวิต คือความมั่นใจ คือความสุข คือการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในวัยที่ควรจะได้พักผ่อนและมีความสุข วันนี้ผมอยากให้คุณตัดสินใจ คุณเลือกที่จะมีพลังชีวิต มีสุขภาพดี หรือจะปล่อยให้ปัญหามันกัดกินคุณไปเรื่อยๆ มันขึ้นอยู่กับคุณครับ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลง ผมอยากให้คุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ อย่ารอพรุ่งนี้ อย่ารออาทิตย์หน้า เริ่มเลยตอนนี้ พรุ่งนี้เช้าก่อนอาหาร ดื่มน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลสักแก้ว วันนี้คืนนี้ นอนให้ตรงเวลา นอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ แล้วค่อยๆ เพิ่ม อย่าให้มันหนักใจ อย่าคิดว่ามันยากเกินไป ทุกอย่างเริ่มจากก้าวเล็กๆ ก้าวแรก และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อยากให้กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะมาต่อ ผมจะทำวิดีโอเจาะลึกเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพผู้ชาย ตอบคำถามที่หลายคนส่งมา ถ้าคุณมีคำถาม มีข้อสงสัย หรือมีอะไรอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ และจะพยายามตอบให้มากที่สุด จำไว้นะครับ สุขภาพของคุณมันมีค่าที่สุด มันคือสมบัติที่แท้จริง ไม่มีเงินมากมายแค่ไหน ถ้าไม่มีสุขภาพ มันก็ไม่มีความหมาย ดังนั้นลงทุนกับสุขภาพของคุณ ลงทุนกับตัวคุณเอง วันนี้ขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่ มีสุขภาพแข็งแรง มีพลังชีวิตที่ดี มีความสุข และอย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณยังสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ แค่คุณต้องเริ่มต้น แค่คุณต้องทำ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ